สวัสดีครับเด็กๆกลับมาพบกับการเฉลยข้อสอบสอบเข้าม.4 นะครับหลังจากที่ครูห่างเหินจากการทำข้อสอบไปนานเนาะนะครับไม่ได้เฉลยนานแล้วนะครับ วันนี้ก็จะกลับมาเฉลยข้อสอบให้นะครับเป็นข้อสอบสอบเข้านะครับพวกโรงเรียนวิทยาศาสตร์ต่างๆนะครับหรือว่าอาจจะเป็น โครงการห้องพิเศษก็ได้ไม่ว่าจะเป็นห้อง gifted ห้องอะไรนะ ห้อง SMAT นะครับหรือจะเป็นห้องพสวทอะไรก็ว่าไปนะครับ หรือเด็กๆคนไหนที่จะเตรียมสอบจุฬาภรณ์จะสอบ MWIT นะครับหรือโครงการวมวทั้งหลายนะครับก็สามารถเอาข้อสอบนี้ไปฝึกฝนได้นะครับโดยที่เด็กๆอาจจะลองกดหยุดวิดีโอก่อนนะครับลองทำเองก่อนนะครับว่าเราทำได้หรือเปล่านะครับแล้วค่อยมาดูเฉลยเนาะนะครับอ่ะเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเรามาเริ่มกันเลยนะครับข้อที่1นะครับเขาบอกว่า กำหนดให้ครับ2ยกกำลัง x เท่ากับ3ยกกำลัง y เท่ากับ4ยกกำลัง z ตัวนี้ครับมีค่าเท่ากับ 13,824 แล้วเขาอยากรู้ครับว่าไอ้1ส่วน x บวก1ส่วน y บวก1ส่วน z เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ อ่ะ เปิดหัวมาก็เลขยกกำลังเลยนะครับเพราะโดยส่วนมากนะครับข้อสอบสอบเข้าไม่ว่าจะเป็นข้อสอบสอบเข้าม.4 หรือข้อสอบโอเน็ตหรืออะไรก็ตามชอบเปิดหัวด้วยเลขยกกำลังนะครับอ่ะ เพราะฉะนั้นหลายคนครับจะชอบทำอย่างนี้พอเรารู้ว่าเอ้ยโจทย์อยากได้1ส่วน x บวก1ส่วน y บวก1ส่วน z ปุ๊บหลายคนจะพุ่งเป้าไปเลยว่าเฮ้ยไปหาว่า x มีค่าเท่าไหร่ y มีค่าเท่าไหร่แล้ว z มีค่าเท่าไหร่แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ นะครับแล้วก็คิดเลขได้คำตอบโอเคไหมถามว่าทำอย่างนั้นมันผิดไหมมันไม่ผิดครับแต่ว่ามันใช้กับข้อนี้ไม่ได้เพราะว่าอะไรครับหนูสังเกตครับสิ่งที่โจทย์ให้มาครับเขาบอกว่าไอ้ชุดเนี้ยเท่ากันหมดเลย มันเท่ากันหมดเลยแสดงว่าอะไรครับ2กำลัง x ก็เท่ากับก้อนนี้3กำลัง y เท่ากับก้อนนี้4กำลัง z เท่ากับก้อนนี้ หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าตัวนี้ครับถ้าหนูไปแยกตัวประกอบนะครับมันจะไม่มีทางเป็น2กำลัง x ตัวเดียวแน่ๆโทษทีครับมันจะไม่มีทางเป็นเลขที่เป็น มีเฉพาะฐาน2ยกกำลังตัวเดียวแน่ๆแล้วก็ไม่ได้มีเฉพาะฐาน3ยกกำลังตัวเดียวแน่ๆแล้วก็ไม่ได้มีเฉพาะฐาน4ยกกำลังตัวเดียวแน่ๆมันไม่ได้เหมือนแบบนี้นะครับถ้าเกิดโจทย์เขาจะออกให้มันง่ายนะครับถ้าเป็นข้อสอบแบบถ้ามันง่ายกว่านี้นะเขาจะออกเป็นประมาณนี้ครับสมมุติ ครูมี32เนี่ยเขาบอกว่า32มีค่าเท่ากับสมมติเป็น2กำลัง x โอเคไหมถ้าแบบนี้คือแบบง่ายเพราะเราจะรู้ว่าเอ้ย32หนูสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังได้คืออะไรครับ2ยกกำลังอะไร2ยกกำลัง5ถูกไหมเท่ากับ2กำลัง x งั้นแสดงว่าจากนี้หนูตอบได้เลยว่า x คือ5โอเคป่ะแบบนี้คือง่ายโอเคป่ะครับเพราะเราสามารถจัดให้เลขนะครับจำนวนเต็มนะครับอยู่ในรูปของเลขยกกำลังตามที่เขาต้องการได้แต่ข้อนี้มันไม่ใช่อย่างนี้ครับ มันไม่ได้ง่ายขนาดนี้เนาะถ้าเป็นข้อสอบพวกห้องพิเศษหรือพวก MWIT อะไรพวกนี้นะครับมันบอกว่าทั้งหมดเนี่ยเท่ากันหมด แล้วถ้าหนูไปนั่งแยกตัวประกอบหนูจะรู้ว่าตัวเนี้ย นะครับมันไม่ได้มีแค่เลข2คูณกันอยู่ในนี้ มันมีเลขตัวอื่นโผล่มาด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะต้องไปใช้วิธีการแยกตัวประกอบก่อนนะครับฉะนั้นตรงนี้หนูไปแยกมาเองนะครับซึ่งครูแยกมาให้แล้วแหละนะครับการแยกตัวประกอบเนี่ยครูว่าเด็กที่จะสอบเข้าม.4 ต้องได้ทุกคนอยู่ละ นะคะตรงนี้มันเป็นพื้นฐานของเลขป .6 โอเคไหมนะครับการแยกตัวประกอบ ตรงนี้ถ้าหนูแยกตัวประกอบออกมาครับมันคือ2ยกกำลัง9ครับครูขอโน้ตไปตรงนี้นะครับ มันคือ2ยกกำลัง9คูณกับ3ยกกำลัง3ครับ ก็คือ512คูณกับ27นั่นเองครับตรงนี้นะลองไปนั่งคูณดูนะครับหรือต้องไปนั่งแยกตัวประกอบดูนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ครูคาไว้ก่อน โอเคไหมเห็นไหมเนี่ยพอครูแยกปุ๊บได้2กำลัง9คูณ3กับ x ปุ๊บหนูจะจับก้อนนี้มาเท่ากับ2กำลัง x ไม่ได้ เพราะว่าอะไรอันนี้ฐาน2เหมือนกันแต่ว่ามีฐาน3เพิ่มมาด้วย แล้วหนูจะมาจับตรงนี้มาเท่ากับก้อนนี้ก็ไม่ได้ไอ้นี่ฐาน3เหมือนกันแต่ว่ามีฐาน2พ่วงมาด้วย นะครับไอ้นี่ฐาน4บางคนบอกว่าฐาน4หนูขอเปลี่ยนตรงนี้ให้มีเลข4ได้ไหมทำได้แต่มันก็จะมีฐาน3โผล่มาด้วยถูกไหม เพราะฉะนั้นเราเลยไม่สามารถจับ2กำลัง x มาเท่ากับก้อนนี้ได้3กำลัง y เท่ากับก้อนนี้ได้และ4กำลัง z เท่ากับก้อนนี้ได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องอาศัยการจัดรูปนะครับอาศัยการจัดรูปนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นครับเขาบอกว่าทั้งหมดนี้เท่ากันหมดใช่ไหมครูก็จับทีละคู่เลยครับตัวแรกเลย2กำลัง x ครับ ฉะนั้น2ยกกำลัง x เท่ากับอะไรลูกเท่ากับ 13,824 โอเคไหมนะครับครูขอทวนความรู้นิดนึงนะครับเดี๋ยวครูต้องการจะถอดรากนะครับเราเรียนเรื่องการถอดรากมาแล้วนะครับอันนี้เป็นการทบทวนนะทบทวนเฉยๆนะครับถ้าสมมุติว่า สมมติครูบอกว่าครูมี x ยกกำลัง3เท่ากับ27สมมุตินะครูมี x กำลัง3เท่ากับ21ถ้าครูจะได้ x เฉยๆ แต่ว่าครูต้องถอดรากที่3ถูกไหม ซึ่งทุกคนตอบได้หมดว่ารากที่3ของ27ก็คือเลข3เพราะ3คูณ3คูณ3 27แต่ว่ารากที่3หน้าตาเป็นยังไงคือแบบนี้ถูกไหมลูกรากที่3ของ27โอเคป่ะซึ่ง เวลาหนูเจอเครื่องหมายรากจะเป็นรากที่เท่าไหร่ก็ตามสามารถเปลี่ยนให้เป็นเลขยกกำลังได้ซึ่งตรงนี้หนูจะเรียนใน ตอนม.ปลายโอเคไหมนะครับแต่บางโรงเรียนเนี่ยเขาก็สอนให้แล้วและใครที่เรียนพิเศษกับครูครูก็เคยสอนแล้วว่าถ้าหนูเจอรากที่อะไรก็ตามสามารถเปลี่ยนเป็นเลขยกกำลังได้เพราะฉะนั้นตัวนี้ครับ ไอ้รากที่3ของ27ครูสามารถเปลี่ยนเป็น27ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน3ได้ รากที่3คือ1ส่วน3โอเคไหมขออีกตัวหนึ่งสมมุตินะ สมมุติเอาอะไรดีอะเอาเป็นรากที่4แล้วกันเอาง่ายๆเมื่อกี้ราก3รากนี้ราก4จะราก2ก็ได้นะเอาง่ายๆโอเคไหมสมมติรากที่4ของอะไรดีรากที่4ของ16โอเคไหมรากที่4ของ16ทุกคนตอบได้คือ2เพราะ2คูณ2คูณ2คูณ2ได้16ถูกไหม แต่ว่าครูอยากให้เขียนเป็นรากเพราะฉะนั้นรากที่4ก็คืออะไรครับนี่รากที่4ของ16หรือเขียนเป็น16ทั้งหมดยกกำลังนะครับ1ส่วน4โอเคไหมเพราะฉะนั้น เจอรากที่3นะครับโทษทีถ้าเจอ x กำลัง3แล้วหนูจะถอดรากที่3สามารถเขียนให้อยู่ในรูปยกกำลัง1ส่วน3ได้ หนูเจอยกกำลัง4แล้วหนูอยากถอดรากที่4สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของยกกำลัง1ส่วน4ได้ เพราะฉะนั้นเราจะเอาความรู้ตรงนี้แหละมาใช้นะครับเอาความรู้ตรงนี้มาใช้ฉะนั้นครูให้มาดูตรงนี้ หนูย้อนกลับมาครับ หนูจะเห็นว่ามี2กำลัง x อยู่ ซึ่ง2กำลัง x ของหนูคือ 13,824 แน่นอน โจทย์อยากได้ 1 ส่วน x บวก 1 ส่วน y บวก 1 ส่วน z แสดงว่าหนูต้องทำให้เกิด 1 ส่วน x 1 ส่วน y 1 ส่วน z ออกมาโอเคไหมนะครับ เพราะฉะนั้น 1 ส่วน x จะมายังไงล่ะ เพราะฉะนั้นครูก็ต้องถอดรากที่ x 2 ยกกำลัง x เท่ากับตัวนี้ เพราะฉะนั้นถ้าครูอยากได้ 2 เฉยๆ ฝั่งซ้ายครูอยากได้2เฉยแสดงว่าครูต้องถอดรากที่ x รากที่ x ก็คือหน้าตาไงครับ เนี่ยรากที่ x ของ 13,824 หรือมันก็คืออะไรครับ 13,824 ทั้งหมดยกกำลัง 1 ส่วน x เห็นไหมมาแล้วครับ เนี่ย 1 ส่วน x มาละ ได้แนวการคิดแล้วใช่ไหมงั้นต่อไปหนูก็รู้แล้วว่า อ๋อ รู้ละ ตัวต่อไปหนูต้องหาอะไร ก็ต้องหา 3 กำลัง y ถูกป่ะ ทำเหมือนกันครับ 3 กำลัง y เท่ากับ 13,824 อยากได้ 3 เฉยๆทำไงอยากได้ 3 เฉยๆถอดรากที่ y ไง นั้นก็เป็นรากที่ y ของ 13,824 หรือก็คืออะไรครับ 13,824 ทั้งหมดยกกำลัง 1 ส่วน y เห็นไหมตรงนี้เหลือเลข 2 นะคุณเขียนเลข 3 นะครับ ตั้งสมการหน่อยแล้วกันนะครับ ตั้งสมการหน่อยแล้วกัน จะได้ดูไม่งง ไอตัวแรกเมื่อกี้ย้อนกลับไปเนี่ย ไอ2เนี่ย ครูถอดรากที่ x ใช่ไหมแสดงว่า 2 มีค่าเท่ากับ 13,824 ยกกำลัง 1 ส่วน x ตรงนี้ครูให้เป็นสมการที่ 1 เลย เห็นไหมอีกตัวหนึ่งครูให้ตรงนี้เป็นสมการที่ 2อีกตัวหนึ่งก็ต้องทำเหมือนกัน มันเหลือตัวเดียวถูกไหมคืออะไรครับ 4 ยกกำลัง z ถูกไหมเหลือตัว 4 ยกกำลัง z ตัวหนึ่งโอเคนะครับ คราวนี้มาดู 4 กำลัง z ครับ ทำเหมือนกัน 4 กำลัง z เท่ากับ 13,824 อยากได้แค่เลข 4 เฉยๆงั้นครูก็ต้องถอดรากที่ z ถูกไหมรากที่ z ก็ครูขอเขียนเป็น 13,824 ทั้งหมดยกกำลังอะไร ยกกำลัง 1 ส่วน z โอเคไหมมันก็เหมือนกับไอ หาเลข 2 หาเลข 3 นั่นแหละนะครับ เหมือนสมการ 1 กับสมการ 2 นั่นแหละครับ ตรงนี้ก็ให้เป็นสมการที่ 3 ถูกไหมครับ ได้ตรงนี้ละ เสร็จปุ๊บทำไงต่อลูก ปึ๊บโจทย์ต้องการอะไรครับ โจทย์ต้องการ1ส่วน x บวก1ส่วน y บวก1ส่วน z ตอนนี้หนูมีแล้วครับ1ส่วน x อยู่ตรงนี้ครับ1ส่วน y อยู่นี่ครับ1ส่วน z อยู่นี่ครับทำยังไงมันถึงจะบวกกันได้ ทำยังไงไอ้3ตัวนี้ครับ1ส่วน x 1ส่วน y 1ส่วน z จะบวกกันได้ ถ้าอยากให้เอา3ตัวนี้มาบวกกัน หนูก็ต้องเอา3สมการมาคูณกันถูกไหมเอาสมการที่1คูณสมการที่2คูณสมการที่3ครับ จับสมการที่1คูณสมการที่2คูณสมการที่3ครับ เห็นปะจับ3สมการคูณกันเลยนะครับคูณไปเลยเพราะฉะนั้นเอาฝั่งซ้ายมือก่อนนะครับ สมการที่1ฝั่งซ้ายมือคือเลข2 คูณเลข 3 แล้วคูณเลข 4เห็นไหมมองเห็นไหมสมการ2โทษทีครับ สมการที่ 1 ฝั่งซ้ายนะเลข 2 คูณกับสมการที่ 2 ฝั่งซ้ายคือเลข 3 คูณกับสมการที่ 3 ฝั่งซ้ายคือเลข 4 ก็คือเอา2คูณ3เป็น 6 6คูณ4เป็น 24 นั่นแหละโอเคไหมแต่ครูไม่เขียน 24 ครูขอเขียนอย่างนี้2คูณ4เนี่ยได้ 8 8คูณ3แต่8เนี่ยครูไม่เขียนเลข 8 ด้วย ครูจะขอเขียนเป็น 2 ยกกำลัง 3 คือ 8 โอเคไหมแสดงว่ามันคือ 2 ยกกำลัง 3 คูณ 3 โอเคนะครับ ฉะนั้นฝั่งซ้ายครูขอเขียนเป็น 2 ยกกำลัง 3 คูณ 3 ครับ ก็คือ 8 3 24 ด้านขวามือหนูเห็นไหมลูก ด้านขวามือ ก้อนนี้คูณก้อนนี้คูณก้อนนี้ หนูเรียนมาแล้วครับ เรียนมาแล้ว ฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน อยู่ในกฎเลขยกกำลังถูกไหมฐาน 13,824 เหมือนกัน จับคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน แสดงว่าด้านขวามือของหนูกลายเป็นอะไรครับ 13,824 ทั้งหมดยกกำลัง 1 ส่วน x บวก 1 ส่วน y บวก 1 ส่วน z นี่แหละครับคือตัวที่เขาต้องการ ถูกป่ะ นี่คือตัวที่เขาต้องการ เพราะฉะนั้นเราก็มาจัดตรงนี้นิดนึง เพราะว่าอะไร เพราะว่าฐานสองข้างยังไม่เท่ากัน แต่เมื่อกี้เขาบอกแล้วว่า เอ๊ะ ไอ้นี่คืออะไรนะ 13,824 คือ 2 ยกกำลัง 9 คูณ 3 ยกกำลัง 3 ถูกไหมมันคือ 2 กำลัง 9 คูณ 3 กำลัง 3 ครูก็เลยเปลี่ยนครับ เปลี่ยน ฝั่งซ้ายมืออย่าไปยุ่งกับมัน ฝั่งซ้ายมือเสร็จแล้วครับ 2 กำลัง 3 คูณ 3 เท่ากับด้านขวามือครับ 2 กำลัง 9 คูณ 3 กำลัง 3 แล้วทั้งหมดยกกำลังอะไรเอ่ย ยกกำลัง 1 ส่วน x บวก 1 ส่วน y บวก 1 ส่วน z โอเคไหมคะ แล้วหนูใช้กฎเลขยกกำลังอีกหนึ่งรอบ a ยกกำลัง n คูณ b ยกกำลัง n แล้วมีทั้งหมดยกกำลังข้างนอกอีกทีหนึ่ง สามารถจับตัวนี้คูณเข้ามาในวงเล็บได้ โอเคไหมนะครับ มันก็เหมือน a กำลัง n ทั้งหมดกำลัง m อ่ะ อันเดียวกันถูกกลายเป็น a กำลัง n คูณ n คือจับเลขชี้กำลังคูณเข้ามา คูณเข้ามาเลย เพราะฉะนั้นตัวแรกครับ ซ้ายเหมือนเดิม 2 กำลัง 3 คูณ 3 ส่วนด้านขวา 2 ยกกำลัง 9 ตัวนี้มองให้เป็นตัวเดียวกันนะครับมองเป็นก้อนก้อนหนึ่ง มองเป็น 1 ส่วน x บวก 1 ส่วน y บวก 1 ส่วน z เป็นก้อนก้อนหนึ่ง แล้วยังมาคูณกับตรงนี้ ไม่ต้องคูณเข้าไปนะลูกนะ ไม่ต้องเป็น 9 ส่วน x บวก 9 ส่วน y บวก 9 ส่วน z ไม่ต้อง กลายเป็นอะไรครับ กลายเป็น2คูณ9โทษที2ยกกำลัง 9 จะคูณกับตรงนี้ครับ 1 ส่วน x บวก 1 ส่วน y บวก 1 ส่วน z แล้ว 3 เหมือนกัน ฐาน 3 เหมือนกัน จับก้อนนี้เข้ามาคูณกันตรงนี้ ก็กลายเป็นอะไรครับ 3 ยกกำลัง 3 คูณกับ 1 ส่วน x บวก 1 ส่วน y บวก 1 ส่วน z โอเคไหม แล้ว2ก้อนนี้มันเท่ากันลูก2ก้อนนี้ซ้ายขวามันเท่ากัน ถ้ามันจะเท่ากันก็แสดงว่า อะไรเอ่ย ไอ้ก้อนนี้กับก้อนนี้ต้องเท่ากัน แล้วก้อนนี้กับก้อนนี้ก็ต้องเท่ากัน หมายความว่าหนูจะจับก้อนไหนก็ได้ จับก้อนไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นครูก็เอาง่ายๆครูก็เอาก้อนนี้แล้วกัน กับก้อนนี้ ฐาน2เหมือนกัน ฐานเหมือนกัน ถูกไหม ฐานเหมือนกัน แสดงว่าเลขชี้กำลังก็ต้องเท่ากัน หรือบางคนบอกหนูขอเอาฐาน3ได้ไหม ได้ ถ้าฐานเท่ากัน เลขชี้กำลังข้างบนก็ต้อง เท่ากัน อย่าลืมนะ ไอ้นี่คือ3กำลัง1ถูกไหม ใช้ตัวไหนก็ได้นะ แต่ครูใช้ตรงนี้นะ จับคู่นี้มา แสดงว่าตอนนี้ครูมีอะไรครับ ครูมี2ยกกำลัง3ครับ เท่ากับ2ยกกำลัง9วงเล็บ9คูณวงเล็บ1ส่วน x บวก1ส่วน y บวก1ส่วน z ถูกไหม แค่สมการเลขยกกำลังฐานเหมือน สมการเลขยกกำลังถ้าฐานเหมือนกันเลขชี้กำลังก็ต้องเท่ากันด้วย ถูกไหม ฉะนั้นอะไรครับ3เท่ากับ9คูณกับ1ส่วน x บวก1ส่วน y บวก1ส่วน z นั้นแสดงว่าคำตอบของเราที่เขาอยากได้1ส่วน x บวก1ส่วน y บวก1ส่วน z มีค่าเท่ากับ3ส่วน9หรือก็คือ1ส่วน3นั่นเอง โอเคไหมครับ จบข้อที่1เห็นปะหรือหนูจะเอาตรงนี้มาก็ได้ จับตรงนี้มาเท่ากันได้เหมือนกัน เพราะตรงนี้มันเป็นกำลัง1ถูกไหม เพราะฉะนั้นฐาน3เหมือนกัน สมการ exponential ฐานเท่ากันเลขชี้กำลังต้องเท่ากัน เพราะฉะนั้น1ก็จะเท่ากับก้อนนี้ แล้วหนูก็ย้าย3มาหารก็เป็น1ส่วน3เท่ากับ1ส่วน x บวก1ส่วน y บวก1ส่วน z เหมือนกัน คำตอบออกมาเท่ากันโอเคปะงั้นแสดงว่าข้อแรกตอบ1ส่วน3ครับไปดูที่ช้อยไหน1ส่วน3เป็นช้อยกอไก่ โอเคไหมนะครับ วันนี้พอหอมปากหอมคอนะครับ ยังไม่ค่อยยากเท่าไหร่โอเคไหมยังไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ฝึกเยอะๆลูกฝึกเยอะๆไอ้ข้อสอบแนวข้อสอบห้องพิเศษพวกนี้มันจะ ชื่อเขาบอกอยู่ว่าห้องพิเศษนะครับมันก็ต้องพิเศษกว่าห้องทั่วๆไปนิดนึงนะครับ แล้วก็จะเป็นอย่างที่บอกค่ะใครเตรียมตัวสอบจุฬาภรณ์เอ็มวิทหรือวมวทั้งหลายนะครับ หนูต้องฝึกข้อสอบแนวๆนี้แหละนะครับข้อสอบจะยากกว่านะครับยากกว่าทั่วๆไปนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เกินพื้นฐานม.ต้นนะครับไม่ได้เกินพื้นฐานม.ต้นไม่ได้ advance อะไรมากมายเลยนะครับอ่ะลองไปฝึกดูนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันในครั้งต่อไปนะครับ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ขอบคุณครับ